ความสำเร็จใดๆในโลกนี้ ไม่เคยมีพ่อค้าแบกมาขาย ต้องมุ่งมั่นหมั่นศึกษาทั้งหญิงชาย เพื่อความสุขความสบายเมื่อปลายทาง Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม แล้วก็ถ้าพูดถึงหลวงพ่อเดิมนั้นก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือเทพเจ้าแห่งเมืองปากน้ำโพ แล้วก็ที่สำคัญในเมืองปากน้ำโพนั้น ก็ยังเป็นเมืองแห่งพญามังกร มีหลากหลายผู้คนมีหลากหลายเชื้อชาตินะครับที่เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิมในยุคนั้นสมัยนั้น และก็อย่าลืมนะครับท่านไหนต้องการที่จะเข้ามาทักทายกัน หรือว่าต้องการที่จะเข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ก็อย่าลืมกดมาที่เบอร์ 0863291496 เบอร์ 0863291496 หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะก็คือเป็น ID Line ของผมเป็นภาษาอังกฤษเพียงท่านพิมพ์คำว่า BIGONE ตามด้วยหมายเลข99 Big 199 เพียงแค่นี้ก็ เข้ามาทักทายกันเข้ามาทำความรู้จักกันทาง LINE หรือว่าทางข้อความของผมได้ในทุกๆวันนะครับ เอาละนะครับวันนี้ก็ผม Nakarin มีดหมอนะครับก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของครูบาอาจารย์นะครับในเขตภาคเหนือตอนล่างอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่ง อย่าลืมนะครับหากท่านไหนที่เข้ามาติดตามรับชมเมื่อเข้ามาติดตามรับชมแล้วนะครับหากท่านเห็นว่าในแต่ละคลิปในวิดีโอนะครับดูดีแล้วก็มีประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับด้วยกันนะ ก็ เข้ามาช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะครับนะก็ แล้วก็ที่สำคัญสำหรับท่านใหม่ๆนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะเมื่อชมแล้วติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไรก็ อย่าเก็บข้อสงสัยนะครับเอาไว้เด็ดขาดติดตรงไหนให้ถามเข้ามาตรงนั้นได้เลยนะครับกดมาได้ที่เบอร์ 0863291496 เบอร์ 0863291496 นะครับนะ ในทุกๆคำถามครับ Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านอย่างแน่นอนนะยกเว้นคำถามเดียวและคำตอบเดียวก็ที่ขออนุญาตก็จะไม่ได้ตอบนะครับก็คือในเรื่องของเกแท้นะ ดูก็เนื่องจากว่ามันเหมือนกับ เป็นคำถามและเป็นคำตอบนะครับสำหรับท่านใหม่ๆนะครับดูแล้วก็เหมือนจะดีนะ แต่จริงๆแล้วเมื่อตอบไปแล้วมันเป็นข้อเสียมากกว่าข้อดีนะ ที่สำคัญยิ่งกว่านั้นก็คือมันเป็นคำถามและเป็นคำตอบที่ไปทำลายความรู้สึกของคนและคนที่ถูกทำลายคนแรกก็จะเป็นผู้ที่ถามเข้ามา ก็เนื่องจากว่าส่วนใหญ่คนที่ถามเข้ามานั้นก็ปักธงเอาไว้เพียงคำตอบเดียวนะครับนะทุกคนครับที่ถามเข้ามาต้องการคำตอบเดียวจริงๆนะ ก็คือมีดผมต้องแท้เท่านั้นนะครับมีดผมต้องทันหลวงพ่อเท่านั้นนะประมาณนี้ เราจะไปตอบเป็นคำอื่นไม่ได้ถ้าเป็นตอบคำอื่นก็จะเป็นเรื่องแล้วก็จะเป็นปัญหานะ ตรงนี้แหละครับก็เรียนท่านตรงๆว่ามันเป็นคำถามไปเป็นคำตอบที่ไปทำลายความรู้สึกของคนจริงๆนะ และคนที่จะถูกทำลายคนแรกๆก็จะเป็นผู้ที่ถามเข้ามาเองนั่นแหละนะครับนะ เอาละครับวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่ได้นำเอาเกี่ยวกับวัตถุมงคลหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อนะครับนะโดยเฉพาะมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะวัดหนองโพนครสวรรค์ของเรานะครับ ผมเองก็พยายามที่จะนำเอานะครับความหลากหลายนะ มีดของครูบาอาจารย์นะครับนะ โดยเฉพาะมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับที่วางไว้อยู่หน้ากล้องขณะนี้ก็ล้วนแต่ว่า ผมได้รวบรวมมา ไว้ใน ตัวผมเนี่ยก็มีด้วยกัน3ยุคใหญ่ๆนะครับนะตามที่หลวงพ่อท่านได้สร้างเอาไว้นะ ไม่ว่าจะเป็นมีดยุคต้นก็ดีจะเป็นมีดยุคกลางก็ดีหรือว่าจะเป็นมีดยุคปลายก็ดีนะครับประมาณนี้นะ ก็ได้รวบรวมเอาไว้นะครับในตัว ผมเองไว้ ทุกยุคทุกสมัยว่ากันง่ายนะครับก็เนื่องจากว่าตัวผมเองนี่ก็เป็นผู้ที่มีความชื่นชอบนะครับเป็นชีวิตจิตใจในเรื่องของเกี่ยวกับมีดเทพศาสตรานะครับ โดยเฉพาะมีดเทพศาสตราของหลวงพ่อเดิมนะครับนะวัดหนองโพของเรานะ ก็จริงๆแล้วนะครับพอพูดถึงตรงนี้หลายท่านก็จะถามผมเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะครับบ่อยๆว่าอาจารย์ Nakarin ไม่มีหลวงพ่ออื่นมั่งมาเลยครับประมาณนี้นะ ส่วนใหญ่ผมก็จะ มีหลวงพ่อเดิมนะครับนะมากกว่านะจริงๆแล้วมีทุกหลวงพ่อนะไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อลุ่งหลวงพ่อกันหลวงพ่อกวยและหลวงพ่อเงินวัดพระปรางเหลืองแล้วก็หลวงพ่ออื่นๆนะครับในเขตภาคเหนือตอนล่างก็ มีทุกหลวงพ่อนั่นแหละนะครับแต่ก็ที่มีมากจริงๆที่ผมได้รวบรวมแล้วก็สะสมนะครับนะเป็น ชีวิตจิตใจของผมเลยก็จะเป็นมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะ ก็เนื่องจากว่าผมเองนี่ก็ เป็นผู้ที่มีความรักความชอบนะครับนะความศรัทธาในบารมีของหลวงพ่อก็คือมากเป็นพิเศษนะตั้งแต่สมัยเป็นเด็กๆแล้วนะ นะครับก็เนื่องจากว่าสมัยเป็นเด็กๆผมก็มีโอกาสได้อยู่กับคุณตานะครับนะที่สำคัญคุณตาผมเองก็จะเป็นหมอเขาเรียกว่าเป็นหมอโบราณนะ ก็รักษาคนช่วยชีวิตคนนะครับมา มากต่อมากเรียกว่านับไม่ถ้วนกันแล้วกันนะครับนะการรักษาของท่านในยุคนั้นสมัยนั้นก็ ผมจะเห็นได้ว่าจะมี2รูปแบบในการรักษานะครับอย่างเช่นคนเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับนะทั่วไปนะ อย่างเช่นปวดหัวตัวร้อนอะไรต่างๆพวกนี้อย่างนี้ท่านก็จะรักษาด้วยสมุนไพรนะ ใช้รากไม้เปลือกไม้เปลือกหอยเปลือกปูอะไรต่างๆพวกนี้นะครับนะที่ท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้าน จัดยานะครับนะให้ยาเกี่ยวกับผู้ป่วยในยุคสมัยโบราณว่ากันง่ายนะ ส่วนประเภทที่2นะครับนะผู้ป่วยกลุ่มที่2เนี่ยก็เป็นกลุ่มที่ได้ เขาเรียกว่าโดนนะ วิญญาณร้ายต่างๆนะครับที่เข้ามา เบียดเบียนนะที่เข้ามาทำลายว่ากันง่ายนะครับภาษาบ้านๆเรียกว่าคนโดนผีเข้านะ ถ้าเป็นอย่างนี้ก็จะใช้เกี่ยวกับเวทมนต์หรือว่ามีดเทพศาสตรานะครับของครูบาอาจารย์ของเรานะโดยเฉพาะมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะ ก็คือใช้ขจัดปัดเป่าว่ากันง่ายนะ อันนี้ก็จะเห็นนะครับนะ ในการทำการรักษาของคุณตาก็คือมาตลอดนะอย่างนี้นะก็มาเล่าสู่กันฟังนะครับนะ เพราะนั้นก็คือคนที่มีมีดเทพสัตราหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิมนะครับนะเรียกว่า โดยเฉพาะคนที่อยู่บนเส้นทางเครื่องรางนี่ก็พอจะทราบดีในเรื่องของอานุภาพหรือว่าพุทธคุณนะ เรียกว่าไป เมื่อเรามีอยู่ในตัวนะครับก็นอกจากที่จะช่วยเหลือตัวเองนะครับนะตัวท่านเองแล้วเนี่ยที่ยิ่งกว่านั้นก็คือสามารถที่จะไปช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันได้นะ ไม่ว่าท่านจะไป อยู่ที่ หนไหนแห่งไหนนะครับถ้าไปเจอคนที่เขาเดือดร้อนนะครับนะ โดนพวกวิญญาณร้ายอะไรต่างๆพวกนี้ก็ เราก็สามารถที่จะเข้าไปช่วยเหลือเขาได้นะ พูดถึงวิญญาณเนี่ยก็จะไม่ต่างกับมนุษย์นี่แหละนะครับนะบางทีก็มีวิญญาณดีก็มีวิญญาณร้ายก็มีแต่วิญญาณร้ายเนี่ยเที่ยวไป หลอกหลอนคนอื่นเขา นะเขาเรียกว่าวิญญาณเกเรเอางี้ดีกว่านะ ไปเที่ยวเบียดเบียนไปเที่ยวทำลายคนนู้นคนนี้นี่อันนี้เขาเรียกว่าผีเกเรนะมนุษย์ก็เหมือนกันนะครับนะคนก็เหมือนกันนะมีคนดีก็เยอะมีคนเกเรก็เยอะนะประมาณนั้นนะครับนะ เมื่อเราเจออย่างนั้นเราก็ไว้กำจัดไว้ช่วยเหลือนะครับนะ มีดหมอหลวงพ่อเดิมเนี่ยถ้าต้องบอกว่าผีกลัวที่สุดนะ ก็คือมีมีดหลวงพ่อเดิมไว้เล่มเดียวนะครับไว้ในครอบครองก็ยิ่งกว่ามีเงินทองอยู่ในครอบครัวนะ เอาละครับวันนี้ก็จะได้นำเอาเป็นมีดเล่มนี้นะครับมาให้ท่านได้รับชมนะจะใช้เวลาสั้นๆในการที่จะให้ท่าน มารับชมนะครับนะ พูดถึงก็จะหยิบนะครับนะมีดเล่มนี้มาให้ท่านได้ชมนะสักนิดหนึ่งนะประมาณนี้นะครับ มีดเล่มนี้เป็นมีดยุคต้นๆนะครับของหลวงพ่อเดิมนะ ของหลวงพ่อเดิมนะครับวัดหนองโพของเรานี่แหละนะ ที่สำคัญนะเป็นมีดที่ขนาดพกพานะครับนะ มีดยุคต้นนี่ถ้าจะเอาความสวยเอาความงดงามนะครับก็ต้องเรียกว่า อาจจะสู้มีดยุคกลางจะหรือว่ามีดยุคปลายไม่ได้นะ โดยเฉพาะยุคต้นๆนี่ก็หลวงพ่อท่านจะเน้นสร้างด้ามไม้ฝักไม้นะครับนะก็เนื่องจากว่าวัตถุดิบนะครับนะใน หรือว่าอุปกรณ์นะการที่จะนำมา ทำในยุคนั้นก็ ต้องว่านะครับนะท่านไม่ได้ พิถีพิถันนะครับนะในเรื่องของ ไม่ได้ไปติดในเรื่องของวัสดุว่ากันง่ายนะ นะครับนะ ก็หมายความว่าจะเป็นวัสดุอะไรก็แล้วแต่นะครับถ้าได้ผ่านการปลุกเสกจากมือหลวงพ่อนะครับจาก หลวงพ่อเดิมเองก็ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็สามารถที่จะ เขาเรียกว่าเข้มขลังนะครับนะได้ทั้งหมดเลยนะ บางคนก็มักจะไปติดในเรื่องของวัสดุนะ หรือว่าติดใน เรื่องความสวยงามนะครับนะแต่ถ้าไปติดในเรื่องความสวยงามต้องเป็นมีดยุคกลางนะครับนะหรือว่ามีดยุคปลายนะ แต่ถ้าเป็นมีดยุคต้นๆเนี่ยนะครับนะถ้านำ มีเพื่อจะไปใช้งานจริงๆนะก็เรียกว่า มาถูกที่นะครับนะถือว่าเป็นผู้ที่ฉลาดเลือกเช่นเดียวกันนะ อย่างนี้เป็นต้นนะครับนะ ก็ต้องการที่เราอยากจะมีของดีๆนะครับนะเอาไว้ในครอบครองสัก ชิ้นหนึ่งสักอย่างหนึ่งเนี่ยก็ต้องเป็นผู้ฉลาดเลือกนะครับก็หมายความว่าเลือกเก็บนะครับเลือกมองสิ่งที่ดีแล้วก็มีประโยชน์ไปไว้ใช้งานนะ อาจจึงมีคำกล่าวอยู่ว่านะครับก็คือเขามีสิ่งเลวบ้างนั้นช่างหัวเขา แต่จงเลือกเอาสิ่งดีๆที่เขามีอยู่จะเป็นประโยชน์กับโลกบ้างนั้นอย่างน่าดูสิ่งที่ชั่วก็อย่าไปรู้ของเขาเลย แต่จงมองหาสิ่งดีๆเพียงส่วนเดียวและอย่ามัวเที่ยวมองหาสหายเอ่ยเหมือนเที่ยวมองหาหนวดเต่านั้นตายเปล่าเอ่ย ฝึกให้เคยมองแต่ดีมีคุณจริงนะครับ นะอันนี้ก็เป็น ข้อคิดนะครับเป็นข้อคิดเล็กๆน้อยๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรา จะได้ของดีหรือไม่ดีไปไว้ในครอบครองการมองก็เป็นเรื่องสำคัญเช่นเดียวกันนะครับนะ เมื่อมองแล้วก็ต้องเป็นผู้ที่ต้องฉลาดเลือกนะครับนะ ลองใช้สายตาอันแหลมคมของท่านนั้นลองมาใช้ วิเคราะห์เจาะลึกดูนะครับนะ ต่อให้ผมบอกว่าดีแค่ไหนนะครับนะแต่ละเล่มนั้นก็คือบางท่านก็บอกว่ายังไม่ดียังไม่ใช่ประมาณนี้นะอันนี้แหละครับก็ไม่อยากที่จะพูดไปไม่อยากที่จะบอกไปนะ ก็คือ คนพูดจะพูดให้ดีแค่ไหนอย่างไรก็พูดได้หมดนั่นแหละนะครับแต่ว่าถ้าของพูดไปแล้วของมันไม่ใช่นะครับมันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรนะเพราะฉะนั้นก็อยากให้ท่านเนี่ยลองมาวิเคราะห์เจาะลึกแล้วก็เป็นผู้ตัดสินใจนะ ด้วยตัวของท่านเองนะครับนะเพราะการมองของเรานั้นมองตรงไหนอย่างไรก็ คิดออกมาไม่เหมือนกันเห็นไม่เหมือนกันนะครับนะอย่าไปคาดหวังว่าจะให้ทุกคนนั้นก็คือ เห็นเหมือนกันคิดเหมือนกันทำเหมือนกันนะเพราะว่าการมองมันก็มีมองต่างมุมนะครับนะต่อให้ผมบอกว่าใช่บางท่านก็บอกไม่ใช่เห็นไหม นะครับนะ บางคนก็เวลาได้ของมาก็เอาไปตะเวนถามคนโน้นคนนี้ทีนะครับนะ ท่านอย่าไปคาดหวังว่าคนอื่นเขาจะตอบเหมือนกันนะครับเพราะเขาเห็นไม่เหมือนกันนะมองคนละมุมนะ ต่อให้ตัวผมเองบางท่านนะที่ท่านเลือกมาบอกว่าดีมากเลยนะครับแต่ผมตอบท่านอาจจะไม่ดีก็ได้ประมาณนี้นะครับนะเพราะนั้นมันมองไม่เท่ากันนะ เอาละครับก็พอชมในส่วนของภายนอกนะครับก็ไปแล้วแล้วก็มาดูในส่วนของภายในนะ องค์ประกอบของมีดก็จะมีด้วยกันอยู่3ส่วนใหญ่ๆนะครับ1ก็จะเป็นในส่วนของฝักนี่แหละนะ และ2ก็จะเป็นในส่วนของด้ามนะครับนะส่วนที่3นั้นก็จะเป็นในเรื่องของใบนะนี่ก็นะครับ ขออนุญาตก็จะ ซูมให้ท่านได้เห็นนะครับนะในส่วนของอันนี้ซูมสุดแล้วนะครับนะ ในแต่ละคลิปในวิดีโอที่ผมได้นำมานะครับนะ ทำการเผยแพร่นะครับนั้นก็ต้องการที่จะให้ท่านอ่านในเรื่องของรายละเอียดต่างๆนะ ต้องการให้ท่านอ่านในรายละเอียดต่างๆนะครับก็คือไม่ว่าจะเป็น3ส่วนอย่างที่ผมได้เรียนไปเมื่อสักครู่นี้นะ ถ้าดูในส่วนของฝักก็ต้องดูว่าฝักมีแม้แบบไหนรัดไว้นะครับนะอย่างฝักเล่มนี้ก็จะเป็น แปะตั้งนะครับนะเป็นแปะตั้งนะผสมกับเงินนะนี่ก็ คือได้ รัดไว้แล้วก็จะมีเชือกนะครับมีเชือกก็คือรัดไว้ในส่วนกลางนะเอาละก็ผมก็ขออนุญาตนะครับก็จะวางในส่วนของ ฝักเอาไว้ก่อนนะครับนะ แล้วก็ลองมาไล่ดูนะครับนะลองมาไล่ดูนี่นะก็ มียุคต้นอายุเป็น100 ปีนะครับนะก็เนื่องจากว่าหลวงพ่อท่านได้สร้างนะครับนะมีด ที่เป็นกิจจลักษณะเลยก็ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2450 นะ เป็นต้นมานะครับเป็นต้นมานะ ศิลปะก็จะเป็นศิลปะชาวบ้านซะเป็นส่วนใหญ่นะ ที่สำคัญนั้นก็จะไม่ได้ระบุชื่อของช่างเอาไว้นะครับนะไม่เหมือนกับช่างยุคกลางนะ ก็แต่อย่างไรก็ตามนะครับนะช่างยุคต้นๆนี้ก็จะเป็นในรุ่นของคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนะครับนะของช่างยุคกลางทั้งสิ้นเลยนะที่สำคัญท่านเป็นครูบาอาจารย์นะ ของช่างยุคกลางเป็นผู้ที่ประสิทธิ์ประสาทนะครับในการเขาเรียกว่าเป็นผู้ที่ถ่ายทอดนะ ในเรื่องของการ วิชาการตีมีดสร้างมีดนะครับนะให้กับทางวัดหลวงพ่อเดิม นะให้กับทางวัดหนองโพว่ากันง่ายนะครับหรือหลวงพ่อเดิมของเรานี่แหละนะ นะครับ ที่ท่านเห็นอยู่นะครับการตอกอันนี้ก็จะเป็นรู้สึกว่าจะเป็น นะครับนะเป็นพระคาถานะครับนะก็เลือนลางนิดนึงก็เนื่องจากว่ามีดเล่มนี้ก็ได้ผ่านการใช้งานนะครับมาค่อนข้างที่จะมากนะ นะครับนะก็ เป็นอักขระนะครับนะค่อนข้างที่จะรู้สึกจะเป็นอักขระ9ตัวนะ นะครับเดี๋ยวลองไปดูกันนะครับทีหลังว่ามี ได้ตอกอะไรไว้บ้างนะครับนะ นี่นะครับก็เรียกว่าเป็น ความงดงามนะครับความงดงามของมีดเล่มนี้นะ ก็จะมองตรงไหนอย่างไรก็เรียกว่าเต็มไปด้วยความเก่าเต็มไปด้วยความเป็นธรรมชาติแหละนะ แต่ก็อยู่ที่มุมมองของแต่ละท่านนะครับบางท่านก็มองเห็นบางท่านก็มองไม่เห็นนะ นี่นะครับนะฝีไม้ลายมือของช่างยุคต้นนะครับนะ อาจจะ ไม่งดงามนะครับนะอาจจะไม่สวยก็เรียกว่าเหมือนกับมีดยุคกลางอย่างที่ผมได้เรียนไว้นะ ถ้าใครนะครับนะไปติดความสวยอย่างเดียวก็อาจจะพลาดในเรื่องของ ได้ของดีๆไปนะ ถ้าเอาสวยกริบนะครับนะ ในเรื่องของแหมรัดในเรื่องของ เขาเรียกว่า วัสดุอะไรต่างๆพวกนี้ก็ต้องเป็นมีดยุคกลางแล้วก็จะเป็นมีดยุคปลายนั่นแหละนะครับนะแต่ถ้าเป็นมีดยุคต้นเนี่ยถ้าเราต้องการที่จะนำไปใช้ประโยชน์จริงๆนะ เอาพุทธคุณจริงๆเรียกว่าเต็มเปี่ยมนะครับนะ ในเรื่องพุทธคุณไม่มีลดน้อยถอยลงนะ ดูให้นะครับนะ นี่ครับเรียกว่า มีความงดงามมากเลยทีเดียวนะครับนะ เป็นคาถาที่ตอกเอาไว้นะครับทั้งหมดก็จะมี9ตัวนะครับนะเป็นอสังวิสุโลปุสะปุภะนะ สำหรับมีเล่มนี้นะครับแต่ก็จะ เลือนลางไปนิดหนึ่งนะครับเลือนลางไปนิดหนึ่งก็เนื่องจากว่าผ่าน การเวลามาค่อนข้างที่จะยาวนานนะครับนะ ก็จะมีรอยเขาเรียกว่าที่สำคัญเป็นมีดที่ผ่านร้อนผ่านหนาวนะครับผ่านการใช้งานมาค่อนข้างที่จะมาก นะอันนี้ก็มาให้ท่านได้รับชมนะครับนะ ก็เอาละครับก็ตั้งแต่ต้นจนถึงเวลาขณะนี้ผมใช้เวลามาทั้งหมดก็คือ17กับ41วินาทีนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะ ก็ สำหรับท่านใหม่ๆนะครับหรือว่าท่านเก่าๆก็ดีนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะ อย่าลืมนะครับเมื่อเข้ามาติดตามรับชมแล้วนะครับนะเมื่อชมแล้วท่าน เห็นว่าดูดีนะครับในแต่ละคลิปในวิดีโอนะครับแล้วก็ดูดีมีประโยชน์นะ ก็อย่าลืมนะครับเข้ามาช่วยกันกดไลค์และกดแชร์นะครับกดติดตามนะ ที่สำคัญยิ่งกว่านั้นก็คือนะครับนะท่านใหม่ๆนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะ เมื่อชมแล้วนะครับท่านติดตรงไหนท่านมีข้อสงสัยอย่างไรนะก็ สามารถที่จะติดต่อนะครับนะสอบถามเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496 นะ เบอร์ 0863291496 นะครับในทุกๆคำถามนะครับนะ Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านได้อย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ ผม Nakarin มีดหมอก็กล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ